คำแรกเลยคำแรกก่อนนะครับผม ครับสดแล้วก็มีครับลวกก็มีนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อ ติดมันนะครับผม นี่พี่น้องเอ้ยบุญนี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมนี่อันนี้คือบุญปากครับ
อันนี้คือบุญปาก
จำจุจำจุ นี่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 
เอาโอเค
นี่เนื้อ จำจุครับพี่น้องเลย ดีขมๆครับผม โอ้ย คำตาตรวจเลย สวัสดีครับ Good morning ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับผม วันนี้ครับเราสองคนกำลังเดินทางไป ทำบุญกฐินนะครับฤดูนี้เป็นบุญกฐิน ของบ้านคนที่รู้จักกันนะครับเพื่อนบ้าน เคารพนับถือกัน เราก็บอกบุญมาเราก็ไปนะครับผม บุญนี่ไม่เท่าไหร่นะครับผมอยากไปกินก้อยครับผมอยากไปกินก้อยเดี๋ยวจะไปกินก้อยให้ดู ซกเล็กครับผมตอนนี้เขาบอกว่าเขาเตรียมมาแล้วย่างพวงนม นะครับกินก้อยนะครับ นี่เส้นทางที่เราเดินทางไปนะครับไปทางเขาพระวิหารครับทางเขาพระวิหาร มออีแดงนั่นเองครับเนี่ย ทางไปน้ำยืน นะครับ เป็นหมู่บ้านพรมสรอนครับบ้านพรมสรอนหมู่บ้านที่ถูกถล่มนั่นแหละโอเคนะตอนนี้เรากำลังเดินทางครับ มาถึงแล้วนะครับ มีนัดหมายทำไมเงียบจังอ่ะไม่ได้ ไม่น่าจะใช่อยู่บ้านนะเนี่ย อ๋ออยู่ ไปด้านหลัง โอเค นี่ทำอยู่นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเดินไปข้างใน ทำบ้านพักเหมือนกันนะครับเป็นรีสอร์ทนะครับผม เต็มจ้าเต็มแล้วนะครับผมทำได้สวยมากเลย นะ โน่นเป็นรีสอร์ทเหมือนกันครับ คนก็พักเต็มเลย ดีครับนี่คือเท่าแก่ใหญ่ครับเท่าแก่ รีสอร์ทครับผม นี่สวัสดีครับสวด ดีครับดีครับนี่คือต้นกฐินครับเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่ใช่กฐินนรงค์นะครับเป็นต้นกฐินทำบุญนะครับผม <laughs> นี่ เรามาร่วมทำบุญด้วยครับ นี่พี่น้องเอ้ยบุญนี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมนี่อันนี้คือบุญปากครับ
อันนี้คือบุญปาก
จำจุจำจุ
บ่ไอ้ป้าแค่ที่ถือเขาเข้าห้องจำนวนนี้คือป้ารับเงิน
นี่ นี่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 
เอาโอเค
เขาแล้ว
นี่เนื้อ
พวกนี้บ่ทันได้รับเงินคันเพิ่นมาจ่ายก็ถามเพิ่นว่า
โอ้น้ำลายไหล
อยู่ห้องเบอร์ใด
นี่เห็นไหมครับเนี่ย
แต่
โอ้โหเนื้อสดๆเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ฝีมือนะครับกุ๊ก
ใช่เหรอ
นะครับ บุญก็ส่วนบุญกินก็ส่วนกินครับผมโอเค จำจุก่อน คำแรกเลยคำแรกก่อนนะครับผม
นี่เห็นบอกของหอยใต้ปูรูของเรางาม
อาทิตย์บอกไปน้ำกันอยู่บ่ไปน้ำอันไปน้ำกันกับไอ้ลุงทิพย์จะก็ได้จะมีแนวกินจะไปก่อนโหลดไป เออจะออกไปก่อนเลยพอจะมีแนวกิน เอาไปหาหน่ะนิ่มโลดแนวกิน
ตับครับนี่ตับหวาน
ปลูกไปข้างเขาไว้
เนาะ
3,500เรียบร้อยเลยใต้ปูรู
นี่ยังล่ะ
นั่นส่งโพด ไอ้ดอกอยู่ปีแรกปีสองมันเน่า
อันดอกที่ม่วงมันบอก
ครับ
โอ้ยให้พ่อใหญ่เราตอนไหนเป็นยังเนาะแล้วก็ตอนไหนมานี่สอนไปสองต้นบ่ทันได้จ่ายเงินเราอยู่
โอเคครับเราจะไปที่วัดก่อนทีนี้
แอน
เรามาถึงวัดแล้วนะครับที่จะมาทอดกฐินครับผม
โอ้ทดลองหายใจเข้าออก โอ้ แม่ กาตาช้างอาย มองปุ๊บรู้ปั๊บเข้าใจปั๊บ เห็นวัตถุอันนั้นก็โอ้ไทยมันมีนะ อยู่ตรงไหนอ่ะ ไปตีความสิ จนมาเข้าใจ หลับไหนตลาดน้อยไม่ยุ่งยากสามัญชน
ร่วมบุญร่วมกุศลครับ สาธุบุญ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 
ไม่เห็นด้วย อยากให้พ่อคารวะ พระเจ้ารู้เพราะนั้นนี่คือเหตุที่ สารีบุตรเองก็ออกมาแสดง อนุญาต
มาจากโรงเรียนไหนครับ
แม่ได้ข่าว
โรงเรียนพระภูมิสลอน
ค่ะหรือครับ พูดใหม่เร็ว โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนพระภูมิสลอนค่ะ
ค่ะเออถูกต้อง ขึ้นมาร่วมทำบุญครับก็มีชาวต่างชาติด้วยนะครับที่มาร่วมทำบุญ สวัสดีครับนี่พูดไทยได้ชัดเลยครับผม คนมุสลิมก็ขึ้นมาร่วมนะครับ นอน คุณนายใหญ่ครับ
จ้ะ เออเพิ่นก็ไทยเฮานั่นล่ะเพิ่น
You come from
I come from Holland.
Holland.
Holland, Nederland.
Okay. Can you speak Thai?
No.
No. Speak English.
Only English.
Was you have
ท่านบอกว่าแม่เรา เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ได้โอกาสแล้วโยมแม่ สารีบุตรก็จะปรินิพพาน เงินก็เก็บมาเป็นนานาประเด็นนะ ฝากไว้ทั้งโยมทั้งพระนั่นแหละ พากัน
เพื่อนร่วมโลกครับอ่ะ เอาแล้วก็อ่ะ กินเป็นไหม อ่ะ โอ้โหหิวครับหิว อ่ะโอเค
ครับ
ครับตอนนี้เรากำลังจะ
โอ้ย
ปรุงนะครับปรุง
ใส่แต่สีแดงๆก่อน
เราต้องใส่สีนิดหน่อยครับใส่สีนิดหน่อย
ไม่ต้องใส่เยอะ สีลงไปนิดนึงพอเนาะ
พอ
พอเป็นสีสัน
นี่ใส่สีอันนี้คือโรงทานครับโรงทาน
สวย
อยู่ที่วัดอะไรนะ วัดป่า
อุดมสถานวิหารเพชร
ครับผมนี่ เอาไว้บริการครับ จำจุครับพี่น้องเลย ดีขมๆครับผม โอ้ย คำตาตรวจเลย นี่ สุดยอดเลย จำจุก็ยัง ลองใส่เป่าๆดูนะเอิ้นเพิ่นได้เอิ้นเพิ่นได้
สวัสดีครับ
เอิ้นเพิ่นได้
โอ้โหยมาเด้อ
<laughs> กำลังจำจุ
กำลังจุ
กำลังจุโอยโอย
ร้อยร้อยร้อยจุอยู่วัด
อ๋อ แม่เลือกเพื่อนเมื่อกี้ด้วยครับ ครับสดแล้วก็มีครับลวกก็มีนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อ ติดมันนะครับผมลวกจำจุก็มีนะครับ
มามามาซอยพวกนี้ปวดแขนเบิดแล้วนี่
ลาบก้อย นี่ทีมงานจำจุครับทีมงานจำจุครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับมาทอดผ้าป่าแล้วก็เรามา ทำบุญด้วยเนาะทำกฐิน อันนี้ก็เจ้าของรีสอร์ทอยู่นนคูนครับมือคนซกเล็กครับผมนี่
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเชฟนะครับมือหนึ่งเลยครับผม
โจโจโจครับ
นี่จำจุครับผม
ขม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 
บุญก็ส่วนบุญครับอันนี้กินครับผม
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
อันนี้เขาเรียกว่าผมมาทำบุญบุญปากครับผม อันนี้เสือร้องไห้นะครับเนื้อติดมัน
เจอบีแต่แต่คนตายบ่เรื่อง
นี่ ผมตายบ่เอาเรื่องบีแท้ๆเลย
นี่ไหมฮะเอาเรื่อง
ครับผมนี่
เอาเรื่อง
เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ครับนี่ จำเพียขมๆครับพี่น้องเลย
นะมันเย็นแล้วเนี่ยมันเย็น
นี่ เอ้ยเบิดเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย ผมตายบ่เรื่องครับผม ตายกระทั่งมันได้กินแนวแซ่บนี่
นี่มาเอาอันเอาต้นนั้นอยู่ตรงกลางแล้วก็เอาเค้กกล้วยหอมลงออกไว้ให้มันดูใหญ่ขึ้นไง เธอใส่อย่างนั้น ใส่ถาดน้อยๆหรือใส่อย่าง
เดี๋ยวห้องให้ครับ
โอ้นี่มาเอาเค้กเอาเค้กกล้วยหอมใส่น้ำมา ก็สิเขาไปน้ำกล่องอยู่บ่เบาเผื่อมันก็สิเห็นแต่รูปตัว
นี่คือกลุ่มแม่บ้านนะครับผมซึ่งทำบุญมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย
หิวมากเลย
กำลังหิวเขากำลังหิว เนาะ นี่คุณบุษรินครับ อันแม่โหยครับ ผมเพื่อนแม่โหยนะครับ ผม อันนี้เจ๊ใหญ่รีสอร์ทบ้านภูมิสลอนนะครับ ผม เนี่ยคุณคำเปียงนะครับ แล้วทางโน้นชื่ออะไรนะ
แม่เชอรี่
แม่เชอรี่นะครับ ผม อำเภอนนโคนเนาะ